การทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณอย่างลึกซึ้ง จนห้ามใจไม่ไหว ไม่ใช่เรื่องของการควบคุมจิตใจของคนอื่น แต่เป็นเรื่องของการสร้างความรู้สึกที่ยั่งยืน และลึกซึ้ง ผ่านการสร้างคุณค่า ความน่าจดจำ และความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงอย่างมีชั้นเชิง เริ่มจากการเข้าใจตัวเองก่อนว่า คุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ เพราะเมื่อคุณเข้าใจตัวเอง คนอื่นจะสามารถรับรู้ความมั่นใจ และเสน่ห์ของคุณได้อย่างชัดเจน อันดับแรก คุณต้องเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่การพยายามเป็นคนที่เขาต้องการให้คุณเป็น ความจริงใจและความโปร่งใส เป็นสิ่งที่ทำให้คนจดจำคุณได้ง่ายที่สุด ลองสังเกตว่าคุณมีความสามารถหรือคุณลักษณะพิเศษอะไร ที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่น และเรียนรู้ที่จะยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง การยอมรับตัวเองจะทำให้คุณปล่อยพลังบวกออกมาทางความมั่นใจ และพลังนี้สามารถดึงดูดความสนใจของคนอื่น โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป หลังจากนั้นการสื่อสารเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้เขาคิดถึงคุณ การสื่อสารไม่ได้หมายถึงการคุยกันทุกวันตลอดเวลา แต่หมายถึงการสื่อสารอย่างมีคุณค่า มีความหมาย และทำให้เขารู้สึกถึงความพิเศษเมื่ออยู่กับคุณ การฟังอย่างตั้งใจ การแสดงความเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด และการตอบสนองด้วยความเห็นอกเห็นใจ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น คนเรามักคิดถึงคนที่ทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ และเข้าใจในแบบที่ไม่เหมือนใคร การสร้างความทรงจำร่วมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลัง ลองสร้างช่วงเวลาที่มีคุณค่าและพิเศษ เช่น การชวนเขาทำกิจกรรมที่ทั้งสองคนสนใจ การแชร์เรื่องราวสนุกๆ หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่คุณช่วยเขาแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้ความทรงจำเชื่อมโยงกับความรู้สึกดีๆ การที่เขาจะคิดถึงคุณก็จะไม่ใช่แค่เพราะรูปลักษณ์ หรือความสวยงามของคำพูด แต่เพราะความรู้สึกที่คุณสร้างให้เขามาอยู่ด้วยกัน อีกสิ่งที่สำคัญคือการรักษาระยะห่างที่เหมาะสม การที่คุณอยู่ใกล้เกินไป อาจทำให้เขารู้สึกอึดอัด แต่การให้พื้นที่และเวลาที่เขาได้คิดถึงคุณ จะเพิ่มความรู้สึกอยากพบเจอ เมื่อคุณไม่อยู่ตรงหน้าตลอดเวลา แต่เขารู้ว่าคุณมีความสำคัญ ความคิดถึงก็จะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การปรากฏตัวอย่างไม่บ่อยเกินไป แต่เมื่อปรากฏตัวกลับสร้างความสุขและความประทับใจ จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งพิเศษที่เขาไม่อยากพลาด นอกจากนั้นการสร้างความลึกลับและเสน่ห์แบบไม่เปิดเผยทุกอย่าง ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณ การเปิดเผยตัวเองทั้งหมดทันที อาจทำให้ความตื่นเต้นลดลง ลองเปิดเผยเพียงบางส่วนของตัวคุณ ปล่อยให้เขาค่อยๆเรียนรู้และค้นพบตัวคุณ การที่เขาต้องการค้นหาและเข้าใจคุณมากขึ้น จะทำให้เกิดความผูกพันที่ลึกกว่า เรื่องรูปลักษณ์และการปรากฏตัวก็ไม่ควรมองข้าม ความใส่ใจในตัวเองทั้งด้านร่างกาย การแต่งตัว และสุขภาพ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจและเสน่ห์ตามธรรมชาติ คนมักถูกดึงดูดด้วยพลังบวกและความมั่นใจที่สะท้อนออกมาภายนอก แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าให้รูปลักษณ์เป็นสิ่งเดียวที่คุณพึ่งพา ความน่าดึงดูดทางด้านจิตใจและอารมณ์สำคัญมากกว่ารูปลักษณ์เพียงอย่างเดียว ในขณะเดียวกัน การแสดงความเอาใจใส่เล็กๆ น้อยๆ เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกถึงความพิเศษ เช่น การจำสิ่งเล็กๆ ที่เขาชอบ การส่งข้อความสั้นๆ ที่ให้กำลังใจ หรือแม้แต่การจำวันสำคัญ กระทำเล็กๆ เหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณสนใจเขาอย่างแท้จริง และสิ่งนี้จะซึมลึกอยู่ในความทรงจำทำให้เกิดความคิดถึงโดยไม่รู้ตัว การสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ก็สำคัญมาก คุณสามารถทำได้โดยการแชร์เรื่องราวส่วนตัวที่มีความหมาย หรือพูดคุยเกี่ยวกับความฝันและเป้าหมายในชีวิต การสร้างพื้นที่ให้เขารู้สึกว่า คุณเข้าใจและสนับสนุนเขา จะทำให้เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่พิเศษและไม่เหมือนใคร ความผูกพันทางอารมณ์นี้ คือสิ่งที่ทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณ แม้ในเวลาที่ไม่ได้เจอกัน อีกหนึ่งเทคนิคที่ทรงพลังคือ การใช้จังหวะและช่วงเวลาอย่างชาญฉลาด การอยู่ในเวลาที่เหมาะสม เช่น การปรากฏตัว หรือส่งข้อความในช่วงเวลาที่เขาต้องการกำลังใจหรือความสนุกสนาน จะทำให้คุณอยู่ในความทรงจำของเขาเสมอ การทำให้เขารู้สึกว่า คุณเป็นส่วนหนึ่งของความสุข หรือพลังบวกในชีวิต จะทำให้เขาอยากพบคุณอีกครั้งและอีกครั้ง สุดท้ายการรักและเห็นคุณค่าในตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญที่สุด คนที่รักตัวเองและมีความมั่นใจ มักสร้างแรงดึงดูดที่ไม่สามารถละเลยได้ ถ้าคุณพยายามทำตัวดีเพื่อใครสักคน โดยไม่รักตัวเองก่อน สิ่งนั้นจะไม่ยั่งยืน แต่ถ้าคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเอง ความคิดถึงที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่แค่ความปรารถนา แต่เป็นความอยากอยู่กับคุณอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่า คุณจะทำให้ใครสักคนตกหลุมรักทันที แต่เป็นการสร้างพื้นฐานที่มั่นคงสำหรับความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน การที่เขาคิดถึงคุณจนห้ามใจไม่ไหว เกิดจากการผสมผสานของความเข้าใจ ความเอาใจใส่ ความลึกลับ ความมั่นใจ และความทรงจำที่มีคุณค่า ซึ่งจะทำให้คุณเป็นคนที่เขาไม่สามารถละเลยได้ การทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณจนห้ามใจไม่ไหว เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเข้าใจลึกซึ้งในจิตวิทยาของมนุษย์ และธรรมชาติของความสัมพันธ์มนุษย์ ความคิดถึงเกิดจากความทรงจำที่มีความหมาย การเชื่อมโยงทางอารมณ์ และการรับรู้ถึงคุณค่าในตัวคนอื่น ไม่ใช่เพียงแค่การพยายามควบคุมหรือบังคับให้ใครรักคุณ สิ่งสำคัญที่สุดคือ การสร้างพลังดึงดูดที่เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและยั่งยืน เมื่อคุณเข้าใจและใช้แนวคิดเหล่านี้อย่างถูกต้อง การทำให้เขาคิดถึงคุณจึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไป เริ่มจากการตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง การรู้ว่าตัวเองมีอะไรพิเศษ ความสามารถหรือบุคลิกภาพที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้คุณมั่นใจและสามารถแสดงตัวตนออกมาอย่างชัดเจน ความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการโอ้อวดหรือทำตัวเหนือคนอื่น แต่เกิดจากการรู้จักและยอมรับตัวเอง ความรู้สึกมั่นใจนี้จะส่งผ่านพฤติกรรม น้ำเสียง การสบตา และแม้แต่การเคลื่อนไหวร่างกาย ทุกสิ่งที่คุณทำจะสะท้อนถึงความมั่นใจนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่คนอื่นสามารถสัมผัสได้โดยไม่ต้องบอก นอกจากความมั่นใจในตัวเองแล้ว การสื่อสารเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่สร้างความคิดถึง การสื่อสารไม่ได้หมายถึงการคุยกันทุกวัน แต่หมายถึงการสื่อสารอย่างมีคุณค่า มีความหมาย และทำให้เขารู้สึกถึงความพิเศษเมื่ออยู่กับคุณ การฟังอย่างตั้งใจ การแสดงความเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด และการตอบสนองด้วยความเห็นอกเห็นใจ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น คนเรามักคิดถึงคนที่ทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจ และเข้าใจในแบบที่ไม่เหมือนใคร การสร้างความทรงจำร่วมก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลัง ลองสร้างช่วงเวลาที่มีคุณค่าและพิเศษ เช่น การชวนเขาทำกิจกรรมที่ทั้งสองคนสนใจ การแชร์เรื่องราวสนุกๆ หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่คุณช่วยเขาแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้ความทรงจำเชื่อมโยงกับความรู้สึกดีๆ การที่เขาจะคิดถึงคุณก็จะไม่ใช่แค่เพราะรูปลักษณ์หรือความสวยงามของคำพูด แต่เพราะความรู้สึกที่คุณสร้างให้เขาเมื่ออยู่ด้วยกัน การรักษาระยะห่างที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญ การที่คุณอยู่ใกล้เกินไป อาจทำให้เขารู้สึกอึดอัด แต่ถ้าคุณรู้จักการให้พื้นที่และเวลา เขาจะเริ่มคิดถึงคุณอย่างธรรมชาติ การไม่อยู่ตรงหน้าตลอดเวลา แต่เมื่อปรากฏตัวกลับสร้างความประทับใจทำให้เขาอยากพบคุณอีกครั้ง การเว้นระยะอย่างชาญฉลาด สร้างความรู้สึกว่าคุณมีค่าและไม่ใช่สิ่งที่หาได้ง่ายทำให้เขาต้องการความสัมพันธ์กับคุณมากขึ้น
ความลึกลับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณ การไม่เปิดเผยทุกอย่างทันที ปล่อยให้เขาค่อยๆค้นหาคุณ จะสร้างความอยากรู้อยากเห็น และความตื่นเต้น การที่เขาต้องใช้เวลาเรียนรู้ตัวคุณมากขึ้นทำให้เกิดความผูกพันทางจิตใจที่ลึกกว่าเดิม การสร้างเสน่ห์แบบลึกลับนี้ ไม่ใช่การโกหก แต่เป็นการค่อยๆเปิดเผยตัวเองอย่างมีชั้นเชิง ให้เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรที่น่าค้นหาอยู่เสมอ การสร้างพลังดึงดูดทางกายภาพก็ไม่ควรมองข้าม การดูแลตัวเองทั้งร่างกายและสุขภาพ การแต่งกายที่เหมาะสม และการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ จะทำให้คุณมั่นใจและน่าดึงดูดโดยธรรมชาติ แต่สิ่งสำคัญคือ อย่าให้รูปลักษณ์กลายเป็นสิ่งเดียวที่คุณพึ่งพา คนที่มีเสน่ห์ที่สุด คือคนที่สมดุลระหว่างความสวยงามภายนอก และความน่าดึงดูดทางด้านจิตใจ การรวมสองสิ่งนี้จะทำให้เขาจดจำและคิดถึงคุณมากขึ้น การแสดงความเอาใจใส่เล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างความทรงจำที่คงอยู่ยาวนาน เช่น การจำสิ่งที่เขาชอบ การส่งข้อความที่ทำให้เขายิ้ม หรือการจำวันสำคัญและแสดงความห่วงใย การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ทำให้เขารู้สึกถึงความรักและความเอาใจใส่อย่างแท้จริง ความเอาใจใส่เช่นนี้ซึมลึกในจิตใจ และสร้างความคิดถึงได้โดยไม่ต้องพยายามมาก การสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ลึกซึ้งก็มีความสำคัญอย่างยิ่ง คุณสามารถทำได้โดยการแชร์เรื่องราวส่วนตัว เปิดใจเกี่ยวกับความฝัน ความหวัง หรือแม้แต่ความกลัวของคุณ การสร้างพื้นที่ให้เขารู้สึกว่าคุณเข้าใจและสนับสนุนเขาทำให้เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนใคร ความผูกพันทางอารมณ์นี้สร้างแรงดึงดูดที่ยากจะต้านทาน ความคิดถึงจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะเขาไม่ได้คิดถึงคุณแค่ร่างกายหรือคำพูด แต่คิดถึงความรู้สึกและความผูกพันที่คุณมอบให้ การใช้จังหวะเวลาและโอกาสอย่างชาญฉลาดก็เป็นปัจจัยสำคัญ การปรากฏตัวในเวลาที่เหมาะสม เช่นเมื่อเขาต้องการกำลังใจหรือความสนุกสนานทำให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของความสุขหรือพลังบวกในชีวิตเขา การสร้างความทรงจำเชิงบวกในช่วงเวลาสำคัญ จะทำให้เขาเชื่อมโยงความสุขกับตัวคุณ การเชื่อมโยงนี้เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เขาอยากพบคุณอีก และคิดถึงคุณมากขึ้น การรักตัวเองและสร้างความมั่นใจในตัวเอง เป็นสิ่งที่สำคัญที่ไม่สามารถละเลยได้ คนที่รักตัวเองจริง ๆ จะมีพลังดึงดูดที่ไม่สามารถมองข้ามได้ ถ้าคุณพยายามทำตัวดีเพื่อใคร โดยไม่รักตัวเอง ความสัมพันธ์นั้นจะไม่ยั่งยืน แต่ถ้าคุณมีความสุขและมั่นใจในตัวเอง ความคิดถึงที่เกิดขึ้นจะไม่ใช่เพียงความปรารถนา แต่เป็นความอยากอยู่กับคุณอย่างแท้จริง การรักตัวเองทำให้คุณสามารถเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังบวก เสน่ห์ และความพิเศษที่ทำให้คนอื่นคิดถึงคุณอย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณเริ่มสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคน สิ่งสำคัญที่สุดคือการสังเกตและเข้าใจพฤติกรรม ความสนใจ และความรู้สึกของเขา โดยไม่ตัดสินหรือบังคับ การสังเกตนี้ไม่ได้หมายถึงการจับผิดหรือสอดแนม แต่เป็นการรับรู้ถึงสัญญาณเล็กๆ ที่บ่งบอกถึงความรู้สึก ความต้องการ หรือความชอบของเขา การที่คุณเข้าใจเขาในระดับลึก จะทำให้คุณสามารถปรับตัวอย่างเหมาะสม และสร้างความผูกพันทางอารมณ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ การสังเกตอย่างละเอียดยังช่วยให้คุณสร้างช่วงเวลาที่เขาจะจดจำและคิดถึงคุณโดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป การสร้างแรงดึงดูดทางอารมณ์ สามารถเกิดขึ้นได้จากการพูดคุยในเชิงลึก และการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัว การเปิดใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือเรื่องที่คุณอาจคิดว่าไม่น่าสำคัญ แต่การเปิดเผยตัวเองอย่างซื่อสัตย์จะทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดและผูกพัน การสร้างพื้นที่ให้เขาสามารถพูดถึงความรู้สึกของตัวเอง และได้รับการรับฟังอย่างแท้จริง จะทำให้เขารู้สึกสบายใจ และอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้น เพราะมนุษย์มีความต้องการพื้นฐานในการถูกเข้าใจและเห็นคุณค่า และเมื่อเขารู้สึกว่าคุณสามารถตอบสนองความต้องการนั้นได้ เขาจะเริ่มคิดถึงคุณอย่างต่อเนื่อง แม้เวลาที่ไม่ได้เจอกัน การสร้างความทรงจำที่ดีร่วมกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ การทำกิจกรรมเล็กๆ ที่ทั้งสองคนสนุกด้วยกัน เช่น การทำอาหารด้วยกัน การเดินเล่นในสวน การดูหนัง หรือฟังเพลงที่ชอบร่วมกัน หรือแม้แต่การหัวเราะกับเรื่องเล็กๆ จะสร้างความทรงจำที่ฝังลึกในใจเขา ความทรงจำเหล่านี้เมื่อเวลาผ่านไป จะทำให้เขานึกถึงคุณพร้อมกับความอบอุ่นและความสุข การทำให้เขารู้สึกว่าวันเวลาที่อยู่กับคุณเต็มไปด้วยความสนุกและความพิเศษ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาอยากกลับมาหาคุณอีก และคิดถึงคุณในทุกช่วงเวลา ความลึกลับและการไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมด เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญ การให้เขาค่อยๆค้นพบตัวตนของคุณเอง จะทำให้เขารู้สึกตื่นเต้น และอยากรู้จักคุณมากขึ้น การเปิดเผยบางส่วนแต่ไม่ทั้งหมดทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีมิติและความลึกซ่อนอยู่ เมื่อเขาพบความน่าสนใจและความซับซ้อนในตัวคุณ ความคิดถึงจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เพราะเขาต้องการค้นหาคุณมากขึ้น และอยากอยู่ใกล้เพื่อเรียนรู้ทุกมิติของคุณ การรักษาความลึกลับนี้ไม่ใช่การเล่นเกมจิตวิทยา แต่เป็นการสร้างแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นจากความเป็นธรรมชาติของคุณเอง การสื่อสารเป็นสิ่งที่ทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณ การส่งข้อความสั้นๆ ที่แสดงถึงความเอาใจใส่ ความห่วงใย หรือความสนใจในสิ่งที่เขาชอบ สามารถสร้างความรู้สึกอบอุ่น และทำให้เขานึกถึงคุณได้ การสื่อสารไม่จำเป็นต้องยาวหรือซับซ้อน การพูดคุยด้วยความจริงใจ และแสดงความสนใจอย่างแท้จริง มีพลังมากกว่าการใช้คำหวาน หรือพยายามสร้างความประทับใจ การสื่อสารเชิงคุณค่าจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษที่อยู่ในชีวิตเขา การสร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ลึกซึ้ง สามารถทำได้ด้วยการสนับสนุนเขาในช่วงเวลาที่เขาต้องการ การอยู่ข้างเขาในเวลาที่เขารู้สึกท้อแท้ หรือแม้แต่การให้กำลังใจเล็กๆ น้อยๆ จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของความสุขและความสำเร็จของเขา การที่คุณสามารถเป็นแรงสนับสนุน และเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ทำให้เขาอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้น และคิดถึงคุณแม้ในเวลาที่ไม่ได้เจอกัน ความสัมพันธ์ที่เกิดจากความเข้าใจ และการสนับสนุนทางอารมณ์นี้ มีความลึกและยั่งยืนกว่าความดึงดูดเพียงชั่วคราว การรักษาระยะห่างที่เหมาะสมมีความสำคัญต่อการสร้างความคิดถึง การอยู่ใกล้เกินไปอาจทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือเบื่อ แต่การให้พื้นที่ทำให้เขามีโอกาสคิดขึ้นคุณเอง การไม่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาตลอดเวลา แต่เมื่อปรากฏตัวกลับสร้างความประทับใจ จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีค่าและไม่สามารถละเลยได้ การเว้นระยะอย่างชาญฉลาดช่วยสร้างความรู้สึกอยากพบคุณมากขึ้น ความคิดถึงจะเกิดขึ้นจากความทรงจำและความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับคุณ ไม่ใช่เพราะความจำเป็นหรือความเร่งรีบ การรักตัวเองและมั่นใจในคุณค่าของตัวเองเป็นรากฐานสำคัญ คนที่รักตัวเองและมีความมั่นใจ มักดึงดูดความสนใจโดยไม่ต้องพยายามมาก การรักตัวเองไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัว แต่หมายถึงการยอมรับตัวเองทั้งข้อดีและข้อเสีย การรักษาสุขภาพร่างกายและจิตใจ การสร้างความสุขในชีวิตตัวเอง และการพัฒนาความสามารถจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีพลังบวก เสน่ห์ และความพิเศษที่ทำให้คนอื่นคิดถึงคุณอย่างลึกซึ้ง
นอกจากนี้ การสร้างอารมณ์เชิงบวก และความทรงจำที่น่าจดจำสามารถเกิดขึ้นได้จากการทำให้เขาหัวเราะและสนุกสนาน การมีอารมณ์ขันที่เหมาะสม การพูดคุยเรื่องสนุกสนุกหรือการสร้างสถานการณ์ที่เขารู้สึกดี จะทำให้เขาเชื่อมโยงความสุขกับคุณ การที่คนรู้สึกดีเมื่ออยู่กับคุณ จะทำให้เขาคิดถึงคุณในเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วย และยิ่งสร้างแรงดึงดูดทางอารมณ์ที่ยากจะต้านทาน ทุกสิ่งที่กล่าวมาล้วนเกี่ยวข้องกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและยั่งยืน การทำให้ใครสักคนคิดถึงคุณจนห้ามใจไม่ไหว ไม่ได้หมายความว่าคุณจะบังคับให้เขารักหรือผูกพัน แต่หมายถึงการสร้างความทรงจำ การสร้างความรู้สึกที่ดี และการสร้างแรงดึงดูดทางอารมณ์และจิตใจ การเข้าใจตัวเอง เข้าใจเขา และสร้างความสัมพันธ์อย่างชาญฉลาด จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่เขาไม่สามารถละเลยได้ และเขาจะคิดถึงคุณอย่างแท้จริงทุกครั้งที่มีเวลาว่าง หรือคิดถึงความสุขในชีวิต